สวัสดีครับ พบกับรายการ Bossa Cactus นะครับ สำหรับวันนี้นะฮะ ผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ยมาดู เมล็ดแอสโตไฟตัมนะครับ ท่านผู้ชมอาจจะงงว่า สองกองนี้เอามาให้ดูทำไมใช่ไหมครับ วันนี้ที่จะมาคุยกันก็คือ ผมจะให้ดูว่า เมล็ดเก่าแล้วก็เมล็ดเก็บสดเนี่ย แตกต่างกันอย่างไรนะครับ นะฮะ ท่านผู้ชมลองทายดูสิครับว่า ฝั่งซ้ายหรือหรือฝั่งขวามือของท่านผู้ชมเนี่ย อันไหนเป็นเมล็ดเก็บสด อ่า ลองดูกันนะครับ อ่า โอเคเข้าเรื่องกันดีกว่าครับ ฝั่งนี้นะครับจะเป็นตัว เมล็ดที่เก็บ ไปแล้วนะครับประมาณ หนึ่งสัปดาห์ นะฮะ สีเนี่ยครับ ถ้าเราสังเกตนะฮะสีของเปลือกเนี่ย ค่อนข้างจะ เข้มนะฮะลักษณะออกสีเหมือนกับเมล็ดกาแฟที่แบบ คั่วแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ คือจะค่อนข้างดำสนิทเลย นะครับ ส่วนฝั่งซ้ายนะครับ อันนี้เป็นเมล็ดเก็บสด ก็คือเก็บเมื่อครู่เนี่ยก่อนที่จะถ่ายคลิปนะครับ ก็จะเป็นแบบ สีน้ำตาลอ่อน นะฮะ เดี๋ยวผมจะลอง เอามาเทียบให้ดูใกล้ๆกันนะครับ นี่ฮะ คู่นี้ เนี่ย คือแตกต่างกันค่อนข้างชัดเจนนะครับ สำหรับ ช่วงเวลาการเก็บเมล็ดเนี่ย ประมาณหนึ่งสัปดาห์นะสีก็จะเปลี่ยน อันนี้ก็เป็น ทริคนะครับเอาไว้ดูว่า ท่านผู้ชมเนี่ยไปซื้อเมล็ดจากที่ไหนก็แล้วแต่นะฮะ ถ้าร้านเคลมว่าสดจริงนะครับไม่เกินหนึ่งสัปดาห์เนี่ยก็จะเป็น สีประมาณนี้ นะครับยังเห็นความเป็นสีน้ำตาลอยู่ ถ้าเมล็ดเก่าแล้วเนี่ย ก็จะเป็นสีประมาณนี้ ดำสนิทเลย นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับสวัสดีครับ